สามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ อย่างเช่นถ้าเราจะต่อไฟ ที่ต่อเติมบ้านห้องใดห้องหนึ่งที่ต่อเติมใหม่มันยังไม่มีไฟ กรณีอยู่ข้างนอก
เอาอีกเอา
เราก็เอาวงจรไปวางใช่ไหมสวิตช์อันนี้จะอยู่ในบ้าน สวิตช์ตัวนี้จะอยู่ในห้องที่ต่อเติมใหม่ มีหลอดไฟอยู่ตรงกลางทีนี้เราจะเปิดเข้าไปในห้องใหม่เปิดสวิตช์ตัวนี้ ไฟก็ติดใช่ไหม ก็เข้าไปข้างใน ทีนี้ ทำธุระเสร็จอะไรข้างใน จะปิดตัวนี้จะปิดตัวในจะปิดตัวนี้
เดี๋ยว
จะออกไปทางอื่นไม่ออกมาทางเดิม
เข้าใจ
ไม่จำเป็นต้องมาปิดตัวเดิมใช่ไหมแล้วก็ไปปิดตัวนี้แล้วออกไป
พอแล้วพอแล้ว ลองมึงบอก ฮะ
ที่อื่นได้นี้
ลอง
มันประโยชน์นี้
นนปล่อยเด้อ
ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นบันได
ปล่อย
เป็นสวิตช์บันไดหรือสวิตช์ระเบียงทางขึ้นอะไรก็แล้วแต่
ขึ้นแล้ว
เขานิยมเรียกวงจรนี้ว่าบางทีเรียกว่าวงจรสวิตช์บันไดแต่จริงๆแล้วมันใช้ประยุกต์ได้หลายที่กรณีที่เรา เพิ่มความสะดวก
เอา
อย่างที่บอกเมื่อกี้
เอาลงให้แน่
นะวงจรนี้เราสามารถไปต่อเองได้ที่บ้านได้
เฮ้ยนนท์คือผู้เช็คไฟเบิ่ง
หลักการนี้เขียนวงจรเป็น
ฮะ
นี้ถ้ากลัวลืมเราเขียนวงจรตอนนี้แล้วไปเดิน
ตัวเช็คไฟเบิ่ง ฮะ
สายตามมันก็จะถูกต้อง
เอาไขควง